ทุกคนคะเดี๋ยวชิคกี้พายไปส่งน้องก่อนนะคะ
I never knew that you are crazy glue, my darling.
ไปด้วยกันนะคะ โอ เค นี่หน้าเหมือน เราสามคนเลยเหมือนกันเลยอะโอเคชิคกี้พายขอให้เราเรียกว่าลักกี้ได้ไหมกอดหน่อยได้
And I'm stuck on you I don't want
ไหมได้ค่ะ
to lose.
สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะเมื่อวานนี้นะคะชิคกี้พายได้เจ้าเม่นแคระมาใหม่นะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าชิคกี้พายได้เจ้าเม่นแคระมาอย่างไรนะคะ ก็คลิกเข้าไปดูวิดีโอนี้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนะคะชิคกี้พายนอนไม่หลับเลยนะคะ แล้วก็ชิคกี้พายประกาศหาบ้านใหม่ให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะชิคกี้พายได้บ้านใหม่ให้น้องแล้วนะคะ แล้วก็ชิคกี้พายเช็คคอมเมนต์ทั้งคืนเลยค่ะ ว้าวขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกันตั้งชื่อให้น้องนะคะ ตอนนี้นะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าชิคกี้พายได้ชื่อน้องว่าอะไรนะคะ โอ้โหก่อนที่ชิคกี้พายจะบอกชื่อนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ชิคกี้พายกดตรงนี้ แล้วก็กดกริ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือน เวลาชิคกี้พายอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนะคะ โอเคค่ะ อย่ารอช้านะคะ อย่ารอช้านะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าน้องชื่ออะไร ชิคกี้พายได้ชื่อน้องแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ ชิคกี้พายไปเอาน้องก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ น้องเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้น้องคุ้นเคยกับชิคกี้พายแล้วนะคะ น้องชื่อว่าน้องลักกี้ค่ะ เพราะว่าน้องถือว่าน้องโชคดีนะคะ ที่ไม่โดนเหล็กทับตายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะชิคกี้พายถือว่าน้องโชคดีมากเลยนะคะ ที่น้องอ่ะไม่โดนคนที่เก็บเหล็กเอาไปขายด้วยแล้วก็ไปกินนะคะ แล้ววันนี้นะคะชิคกี้พายก็ได้บ้านใหม่ให้น้องแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้น้องด้วยนะคะ น้องลักกี้ค่ะ คอมเมนต์ให้น้องด้วยนะคะ บอกให้น้องโชคดีนะคะ ชิคกี้พายก็รู้สึกใจหายนิดหน่อยนะคะ ที่จะต้องเอาน้องไปแล้วนะคะ แต่ว่าน้องโชคดีค่ะ ที่มีคนรับเลี้ยงนะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่ชิคกี้พายไม่ได้เลือกให้ดูแลน้องนะคะ ก็อย่าเสียใจนะคะ เพราะว่ามีน้องแค่ตัวเดียวนะคะ ชิคกี้พายขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกความปลาบปลื้มปราณีน้องนะคะ ขอบคุณค่ะนี่ค่ะลักกี้ได้บ้านใหม่แล้วนะ วันนี้เดี๋ยวชิคกี้พายจะพาลักกี้ไปอยู่กับแม่ใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะชิคกี้พายขอเล่นกับน้องหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว จะให้น้องคลายเครียดนิดนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคนคะก่อนที่เราจะไปส่งน้องลักกี้นะคะชิคกี้พายต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ว่าเราจะเลี้ยงอะไรนะคะ เราก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ ที่จริงอ่ะชิคกี้พายก็อยากจะเก็บไว้เลี้ยงนะคะ แต่ว่าชิคกี้พายไม่มีเวลาเล่นกับน้องนะคะชิคกี้พายกลัวว่าน้องจะเหงานะคะ ทุกคนค่ะเจ้าแม็กซ์กับเอลวิสก็ชอบน้องลักกี้นะคะ ไม่มีใครกัดลักกี้เลยนะคะลักกี้ไม่เป็นไรจ้ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่คอมเมนต์ให้ชิคกี้พายแนะนำวิธีเลี้ยงวิธีจับนะคะชิคตาเอลักกี้จังพร้อมหรือยังคะ ลักกี้พร้อมหรือยังคะ ลักกี้เดินก่อนลักกี้อย่าเดินเร็วสิลูก ลักกี้จะเป็นสัตว์ที่เดินแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะชิคกี้พายให้น้องลักกี้นะคะ เดินรอบๆเพื่อผ่อนคลายเสร็จแล้วนะคะโอเคทุกคนค่ะชิคกี้พายไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะชิคกี้พายทั้งดีใจแต่ว่าก็ก็ก็เสียใจที่จะต้องเอาน้องไปอยู่ที่อื่นนะคะ แต่ว่าชิคกี้พายต้องต้องต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ชิคกี้พาย เชื่อว่าคนที่
There's no gravity that sucked me into orbit.
รับไปอ่ะก็ต้องเลี้ยงน้องแบบดีสุ ดๆอ่ะ
There's no magnet that was in your heart.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
The one restriction was the friction that was keeping us a little too far apart. Why fight it?
ทุกคนคะเดี๋ยวชิคกี้พายไปส่งน้องก่อนนะคะ
I was secretly delighted. Kept chasing, then I let you in.
ไปด้วยกัน นะคะโอเคบ๊าย บายเดี๋ยวเจอกันค่ะ
You found love me when you loved me like a fool, but now I can't let go of your skin.
โอเคเดี๋ยวเจอ แม่ใหม่น้องแล้ว เดี๋ยวชิคกี้พาย ถ่าย รูปให้ดูด้วยนะคะโอเคไปนะคะโอเคทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายกำลังเดินทางไปที่ประตูท่าแพนะคะเพราะว่าชิคกี้พายอ่ะนัดกับแม่ใหม่ของเจ้าลักกี้ที่ประตูท่าแพนะคะว้าวลักกี้ดีใจมากจะได้เจอแม่ใหม่แล้วนะคะโอเคทุกคนคะทิ้งคอมเมนต์นะคะให้บอกบอกรักเจ้าลักกี้หน่อยแล้วก็ขอให้เจ้าลักกี้โชคดีนะคะทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายกับลักกี้มาถึงที่ประตูท่าแพแล้วนะคะแล้วตอนนี้นี่ค่ะเจ้าลักกี้อยู่ในนี้นะคะลักกี้ดีใจไหมลักกี้ดีใจไหมคะโอเคค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายใจเต้นแรงมากอะตื่นเต้นแล้วก็บวกกับใจหายปะปนกันนะคะโอเคไปค่ะชิคกี้พายไม่รู้ว่าแม่ใหม่ลักกี้อยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายว่าเขาจำชิคกี้พายได้เองแหละเดี๋ยวเขาคงมาทักนะคะ
ไอ้บอลถ่ายรูปกัน พี่ปิ่นถือไอ้บอลถ่ายรูปกัน
สวัสดีค่ะ นี่
จุดจุนจุดจุน อ่ะจุดจุนครับจุดจุน พื้นมันร้อนอ่ะ อ่าพื้นพื้นมันร้อน
ไม่หนีค่ะ แต่น้องจะกลัว เพราะว่าไม่ค่อย Swap.
Ciao, Lucky. <laughs> Uh,
Yes, his name Lucky. He's so cute.
Lucky, you know Lucky Luciano?
<laughs>
Lucky Luciano.
Yeah, Lucky Luciano.
Oh, very nice.
Yeah, very nice and very cute.
Thank you.
Okay, thank you.
Thank you. Good day.
Okay.
Enjoy. Good luck.
<laughs>
Free hug.
Free hugs. Okay, free hugs.
Okay. Oh, good day.
I love you.
Enjoy. Good luck in Chiang Mai.
โอเคทุกคนคะตอนนี้นะคะ แม่ใหม่ของลักกี้มาแล้วนะคะ น้องเขาชื่อไมลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนหน่อยนะคะ ว้าวแม่ใหม่เจ้าลักกี้สวยมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชิคกี้พายจะให้เรียกว่าลักกี้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆตั้งชื่อกันมานะคะ เดี๋ยวลองจับเจ้าลักกี้ดูก่อนไหมคะ เดี๋ยวจะได้คุ้นเคยหน่อยเนาะนี่ค่ะ ให้ดมมือก่อนแล้ว นี่ค่ะ
ไม่กัดใช่ไหมคะ
ไม่กัดจ้ะ เราจะจับแบบนี้ก็ได้ค่ะ น้องจะหดตัวแบบนี้ค่ะ น้องน่ารักมากนี่หน้าเหมือนเราสามคนเลยเหมือนกันเลยอะโอเคชิคกี้พายขอให้เราเรียกว่าลักกี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะคะโอเค
ดีค่ะ
แม่ใหม่ของเจ้าลักกี้ยังจะตั้งชื่อว่าลักกี้นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ลักกี้อยู่กับแม่ใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะไมลี่ แล้วก็เดี๋ยวชิคกี้พายให้เอานี้ไปด้วยเนาะ เพราะว่าน้องจะได้คุ้นเคยค่ะ
ค่ะ
ใส่ลงไปในนั้นก็ได้ ปิดไป เดี๋ยวขอจุ๊บ
โอ้โหพี่ชิคกี้พาย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขอจุ๊บแป๊บหนึ่งน้องน่ารักมากเมื่อคืนนี้อยู่กับชิคกี้พายกินผักด้วย
ได้ค่ะ
น้องกินผัก โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันค่ะ โอเค ชิคกี้พายฝากด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย จ้ะ โอเค ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ น้องไปอยู่กับแม่ใหม่คนสวยแล้วนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ให้ชิคกี้พายในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันไป ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ชิคกี้พายรู้สึกใจหายแวบๆนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายกินไอศครีมก่อนนะคะ แล้วก็กินข้าวที่แมคโดนัลด์ด้วยค่ะ นะคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายส่งเจ้าลักกี้ไปหาแม่ใหม่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ชิคกี้พายก็แวะกินข้าวที่แมคโดนัลด์เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะแวะไปที่ร้านไหมแก้ว pet shop นะคะ เพื่อซื้ออุปกรณ์ให้กับ เจ้าแฮมสเตอร์น้อยของชิคกี้พายนะคะ เจ้าป๊อปคอร์นกับเป๊ปซี่ค่ะ เราไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ เรามาอยู่ที่ร้านไหมแก้ว pet shop แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อด้านในกันเลยค่ะ ไปค่ะ นี่ขี้เลื่อยนะคะ แล้วก็ชิคกี้พายซื้อทรายด้วยสามถุงเลย ชิคกี้พายเอาเป็นสีชมพูแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูนะชิคกี้พายซื้ออันนี้ใหม่นะคะ เพราะว่าเราจะได้อ่าแยกกรงให้น้องนะคะเฮ้ยทุกคนคะมาดูนี่ เจ้าเม่นแคระ
Oh, they got white one.
ชิคกี้พายคิดถึงลักกี้อ่ะ ทุกคนคะหรือว่าชิคกี้พายจะซื้อมาเลี้ยงอีกตัวดี ทุกคนว่าไงคะ ให้ชิคกี้พายเลี้ยงเจ้าเม่นแคระได้ไหม นี่สีขาวน่ารักมาก
Yeah, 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 for sure.
นี่ตัวนี้ตัวเมียไหมคะ หรือว่าไม่ใช่ อ่าโอ้ยน่ารักมากอะมันยังกลัวคนอยู่ แต่อันนี้ขนมันจะยังแหลมๆนะคะ ว้าว ทุกคนคะ อันนี้น้องเขายังกลัวๆนะคะ แบบมันยังไม่คุ้นกับคนนะคะ แล้วก็ขนเขาจะแหลมมากแล้วก็เจ็บหน่อยนึงนะคะ
กินแปลกๆแล้วไปปัด
น่ารักจังเลย ตาแป๋วมากอะว้าวตัวนั้นก็สวยพี่ อันนี้อุ้ยทุกคนคะชิคกี้พายชอบตัวนี้มากอะชิคกี้พายไม่ชอบตัวนี้แล้ว อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะทุกคนอุ้ยอันนี้มอคิวร่าเนี่ยสวยมากเลยนะคะ สีสวยมากอุ้ยตา ตาเป็นสีดำเลยอยากไปอยู่กับชิคกี้พายไหมอยากไปอยู่กับชิคกี้พายไหมจ๊ะอยากได้อ่ะ ทุกคนคะชิคกี้พายอยากได้อ่ะ ทุกคนว่าไงอ่ะคิดถึงเจ้าลักกี้ด้วยอ่ะ ทุกคนว่าชิคกี้พายควรจะเลี้ยงเจ้าเม่นแคระดีไหมแล้วก็สีอะไรนะคะ ช่วยบอกชิคกี้พายใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจของชิคกี้พายด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะชิคกี้พายต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ขอร้องขอร้องช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะให้ชิคกี้พายเลี้ยงเจ้าเม่นแคระก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อยากได้สีอะไรบอกด้วยนะคะชิคกี้พายหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ส่งเจ้าลักกี้กับชิคกี้พายนะคะชิคกี้พายขอบคุณทุกคนจริง ๆนะคะชิคกี้พายรักทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามชิคกี้พายด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย